สวัสดีค่ะ เจี๊ยบค่ะ วันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เจี๊ยบอยากมาแบ่งปันประสบการณ์ที่ตัวเจี๊ยบเองได้รับในวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตในวันนี้นะคะ วันอังคารที่ 24 เดือน 11 ปี คศ 2020 แล้วก็พุทธศักราช 2563 นะคะ วันนี้ประสบการณ์สำหรับการฝึกพลังจิตของเจี๊ยบเป็นวันที่สุดยอดอีกหนึ่งวันนะคะ เป็นวันที่เรื่องราวที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ได้เกิดขึ้นแล้วเจี๊ยบก็เลือกที่จะเห็นมันก็คือเราต้องไปจัดการเรื่องราวกับหน่วยงานเร่งรัดหนี้สินนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไร จากปัญหาที่มันคลาคสังมาตั้งแต่ปี 2013 เราก็จะเจอช่วงเวลาแห่งการที่เราต้องเขาเรียกว่าภาษาไทยก็เรียกว่าถูกยึดเงินเดือนนะคะ เงินเดือนของสามีที่เจี๊ยบที่เขาทำงาน เราก็จะต้องมีเงื่อนไขของการมีชีวิตอยู่แบบได้เงินในลักษณะที่เท่าที่จำเป็นที่เราต้องเป็นที่เราต้องใช้ต้องอยู่ แล้วก็ในส่วนที่เกินจากที่เขาทำรายงานให้เรา เราจะต้องส่งให้กับหน่วยงานเร่งรัดเพื่อชำระหนี้ที่สามีเจี๊ยบเขาเคยได้ทำไว้นะคะ ซึ่งมันก็เมื่อปี 2014-15 เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง และมันก็ทำให้เราตอนนั้นเรายังไม่ได้เข้าใจวิธีการควบคุมความคิดความรู้สึกเราตัวเจี๊ยบเองเจี๊ยบแทบล้มทั้งยืน เพราะว่าไม่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้เลย แล้วเราก็ไม่ได้ตั้งหลัก แต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งกับการถูกยึดเงินเดือน คือเพื่อจ่ายใบเสร็จที่เขาได้เป็นเขาเรียกอะไรได้เป็นหนี้สินไว้เมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็เขามีบริษัทแล้วในวันนั้นเขาล้มละลาย แต่ว่าเรื่องราวมันก็ยังไม่จบ เราก็ต้องคอยที่จะจัดการกับมันถ้ามันมา วันนี้จะบอกตัวเองได้เลยว่า มาเถอะอะไรก็ตาม ฉันเข้มแข็งพอ ฉันเข้าใจวิธีการไปต่อ และเจี๊ยบก็สู้ค่ะ และการสู้ของเจี๊ยบ เจี๊ยบไม่ได้สู้คนเดียว เจี๊ยบมีคุณลุง เจี๊ยบมีลูก เจี๊ยบมีสามีที่เราจะเป็นเพื่อนกัน เราเข้าใจแล้ววิธีการของการไปต่อคือ ให้เข้าใจกัน ให้รักกัน ให้ดูแลกัน ให้เห็นอกเห็นใจ แล้วทุกสิ่งอย่างที่มันกำลังเกิดเป็นปัญหาอยู่มันจะผ่านไปได้ เจี๊ยบดีใจมากที่วันนี้นะคะ มีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะมันทำให้เรารู้ว่าเราเข้มแข็งแค่ไหน เรามีสติมีสมาธิในการจัดการเรื่องราวต่างๆ มากแค่ไหนนะ คลิปนี้นะคะเจี๊ยบจะเก็บไว้ในการทำคลิปวิดีโอเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของการฝึกพลังของจิต เจี๊ยบเป็นหนึ่งคนที่เรียนรู้เรื่องของการฝึกพลังจิต การควบคุมความคิดและการควบคุมความรู้สึก และทำให้ชีวิตของเจี๊ยบเปลี่ยนไปจากเมื่อปี 2014-15 ชีวิตติดลบมีปัญหามีหนี้สินแล้วก็ร้องไห้ทุกวันแต่วันนี้ไม่ค่ะ วันนี้มีน้ำตาเล็ดแต่เป็นน้ำตาของการกูสู้โว้ยนะคะ เจี๊ยบไม่กลัวอะไรอีกแล้วมาเหอะอะไรก็ตามเจี๊ยบจะไปต่อแล้วเจี๊ยบก็มีทีมเวิร์กที่สุดยอดเราเข้าใจการทำงานของระบบการควบคุมความคิดและความรู้สึกทำตัวให้ใหญ่กว่าปัญหา ทำให้ปัญหามันเล็กๆนะคะเล็กๆเล็กๆเล็กมากเล็กมากอยู่ในอุ้งมือเราแล้วเราก็บี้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 มันแล้วก็เป่าไป ไปไกลๆฉันเลยนะคะนี่คือสิ่งที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัติก็ เจี๊ยบอยากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเรานะคะไม่ว่าวันนี้ชีวิตคุณอาจจะเห็น ถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตของเจี๊ยบคุณอาจจะเห็นว่าเจี๊ยบประกาศความสำเร็จเจี๊ยบบอกว่าเจี๊ยบได้รับสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ทำไมเจี๊ยบมาเล่าเรื่องของการมีสภาวะหนี้สินการที่ต้องจัดการกับมัน เจี๊ยบอยากบอกว่าสิ่งที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัติเจี๊ยบไม่ได้ใช้การฝึกพลังของจิตหรือการฝึกกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพื่อไปทำธุรกิจดึงดูดให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นแต่จะใช้พลังในตัวเราที่เกิดจากการฝึกของเราดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะในการดึงดูดสิ่งดีๆก็จะมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา เจี๊ยบไม่ได้ทำธุรกิจแต่เจี๊ยบปล่อยให้สิ่งต่างๆสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นจากการดึงดูดของเราเข้ามาเข้ามาเข้ามาและเรียนรู้กับสิ่งที่มันเป็นปัญหานี่คือสิ่งที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัติเขาเรียกว่าออร์แกนิกคือมันเป็นธรรมชาติเจี๊ยบไม่ได้สร้างความร่ำรวยจากการทำธุรกิจเพราะฉะนั้นคุณก็จะได้ยินสิ่งที่เจี๊ยบพูดบางครั้งก็จะเป็นปัญหาบางครั้งก็จะเป็นความสำเร็จบางครั้งก็จะเป็นความ เหนื่อยล้าบางครั้งก็จะเป็นการไปต่อนั่นคือธรรมชาติของการมีชีวิตอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่เจี๊ยบมีเจี๊ยบก็ไม่รู้ว่าคุณมาถึงจุดนี้หรือยังคือ การควบคุมความรู้สึกการควบคุมความคิดได้อยู่ในแนวเดียวกันแล้วก็ไปต่อด้วยความสุขเบาโล่งโปร่งสบายนี่คือสิ่งที่เจี๊ยบเป็นนะคะเจี๊ยบก็อยากให้กำลังใจพี่น้องที่ฝึกปฏิบัติมาจนถึงวันนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีสติมีสมาธิและไปต่อคุณจะผ่านได้ทุกเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจอค่ะคุณจะผ่านมันไปได้เรื่อยๆมันผ่านไปได้เรื่อยๆนะคะ บางครั้ง จะผ่านแบบช้าๆบางครั้งอาจจะผ่านแบบก้าวกระโดดขึ้นอยู่กับว่าคุณควบคุมความคิดควบคุมความรู้สึกของคุณได้นิ่งแค่ไหนนะคะก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็เจี๊ยบก็เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างในการไปต่อให้กับทุกๆคนได้เห็นนะคะชีวิตของเจี๊ยบเจี๊ยบฝึกมาจนรู้แล้วว่าจุดจบของความสำเร็จอยู่อีกแค่8 เดือนเพราะฉะนั้นเจี๊ยบก็แค่รักษาพลังงานรักษาความคิดความรู้สึกให้ในทุกๆวันอยู่ในโหมดสุขเบาโล่งโปร่งสบายแล้วเดือนกรกฎาคมปีหน้าก็คือเดือนแห่งความสำเร็จเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จแบบไร้ขีดจำกัดจริงๆก็ เป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้คุณอย่างที่บอกคุณอาจจะได้ยินปัญหาของเจี๊ยบเรื่องราวที่เจี๊ยบยังคาราคาซังอยู่บางครั้ง มันอาจจะไม่ได้แบบเกิดขึ้นแบบเร็วอย่างที่เราต้องการ แต่เราจะต้องเรียนรู้การอยู่กับมัน ผ่านมันแล้วก็ไปต่อให้ได้ในทุกๆวันนะคะ คุณจะพบความสำเร็จแน่นอน เป็นกำลังใจให้ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เจี๊ยบวานิดา เมลี่ นักพูด นักสร้างแรงบันดาลใจ ระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ รักทุกคน ปรารถนาดีให้ทุกคนไปเจอความสำเร็จฝั่งฝันที่ทุกๆคนได้มีไว้ในความคิด ได้มีไว้ในความรู้สึกนะคะ ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่คุณเห็น แต่มันจะเป็นอย่างที่คุณคิดและรู้สึก แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ